สวัสดีครับ วันนี้ผมมาออกกำลังกายแล้วก็ มาเห็นวัดไผ่เขียวจริงๆผมได้ยินชื่อนานแล้วนะครับ วัดไผ่เขียว หรือชื่อจริงๆคือวัดเวฬุวนาราม เวฬุแปลว่าป่าไผ่นะครับ ก็เป็นชื่อที่ตั้งมาจาก สมัยพุทธกาลนะ <laughs> นี่เห็นโทรศัพท์โนเกียรุ่น แรกๆไหมครับเนี่ยโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ กมที่สี่ร้อยสี่สิบเก้าดอนเมือง ไม่แน่ใจว่าวัดจากไหนนะฮะ อันนี้พระท่าน ทำวัดเสร็จแล้ว ก็เลยจะพามาชม ที่ดอนเมือง อันนี้เป็น อันนี้เขตดอนเมืองไหมครับ อ๋อ แล้วว่าวัดวัดอะไรนะครับวัด ไม่ใช่ใช่ครับ วัดวัดอีกวัดหนึ่ง วัดเทพนิมิตร อ่า อันนี้เป็นวัดไผ่เขียวเขตดอนเมืองนะครับ ถ้าเป็นชื่อบาลีก็จะเป็นภาษา อ่าก็อาจจะเพราะๆหน่อย แต่ถ้าเป็น เพราะว่าเป็นวัดไผ่เขียวมันดูยังไงไม่รู้ คือไผ่มันจะมีไผ่สีทองหรือไผ่เหลืองนะครับ ครับ <laughs> ก็จะมีพระสงฆ์ วัดไทย <coughs> จะไม่มีแม่ชีนะครับ ถ้าวัดในเมืองผมไม่แน่น่าจะไม่มีแม่ชีหรอก ถ้าวัดที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นวัดพระแก้ว ถ้าเป็นวัดเก่าก็ต้องไปทางนู้นนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้ก็จะมีรถสองแถวเข้ามา ปกติแล้ววัดจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม แต่หลังๆนี่วัดจะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปเสียเยอะ โดยเฉพาะวัดที่อยู่ตาม ตามป่าตามเขานะ มันก็จะมี นะครับ ก็จะมีพญานาคมุจลิน อันนี้ผมตั้งผมเข้าใจเพราะ ในตำนานก็จะมีพญานาคมุจลิน แล้วก็ อันนี้พระแม่ธรณีบีบมวยผมมาปราบมารนะครับ หน้าตาออกจากอินเดียอินเดียหน่อยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็ คือยักษ์ที่ คอย <coughs> คอยรักษา ผมไม่แน่ใจว่ามีทุกวัดหรือเปล่านะครับท้าวเวสสุวรรณ แต่ที่ผมเห็นหลายๆวัดในภาคกลางมีท้าวเวสสุวรรณ แต่วัดภาค E-Saan ไม่มีนะครับ ข้างในก็จะเป็นกุฏิ อันนี้ถ้าเกิดก็คือ โบสถ์ โบสถ์เอาไว้สำหรับการ การอุปสมบท ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ อ่า ตอนนั้นก็จะเป็น ท้าววิรุณปักนะฮะ นก วันนี้พาเข้าวัดนะครับ วัดไผ่เขียวนะครับ เวฬุวนาราม เขตหลักสี่ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ